สวัสดีค่ะ บ้านโคกมะค่าโหรนยินดีต้อนรับค่ะ
นอกจากข้าวหอมมะลิดินภูเขาไฟแล้ว กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปข้าวภูเขาไฟ บ้านโคกมะค่าโหรน ยังมีการส่งเสริมการเพาะพันธุ์กล้าไม้ต่างๆ หลากหลายชนิด อาทิเช่น ต้นสัก ต้นเต็ง ต้นรัง ต้นมะค่า ยางนา ทางกลุ่มยังส่งเสริมการเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์ปูนาให้กับสมาชิกผู้ที่สนใจในโครงการ ข้าวนาปูดินภูเขาไฟ เป็นการทดลองการทำนาควบคู่ไปกับการเลี้ยงปูเพื่อสร้างรายได้เสริมแก่ครอบครัว และเป็นการต่อยอดผลผลิตโครงการอวจ้างงาน โครงการขยายพ่อแม่พันธุ์ปูนา ระยะเวลา 6-8 เดือน เพื่อขยายพันธุ์ปูนาที่กำลังจะสูญหายเนื่องจากการใช้สารเคมี เพื่อส่งให้เกษตรกรที่ร่วมโครงการ สามารถมารับลูกปูไปเลี้ยงต่อ เป้าหมายคือการช่วยกันขยายพันธุ์ปูแปรรูปผลิตภัณฑ์จากปูนา และยังสามารถสร้างเป็นอาชีพเสริมที่มั่นคงและยั่งยืน ควบคู่ไปกับการทำนาเกษตรอินทรีย์ สร้างงานสร้างรายได้ให้กับเกษตรกร และที่สำคัญ เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพจากการไม่ใช้สารเคมี บ้านโคกมะค่าโหรน เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวเกิดใหม่ของจังหวัดบุรีรัมย์ที่มีความน่าสนใจเป็นอันดับต้นๆ โดยเฉพาะทางด้านธรณีวิทยา หมู่บ้านแห่งนี้มีความน่าสนใจหลายอย่าง นับตั้งแต่ประวัติการตั้งชุมชน ที่มีบรรพบุรุษส่วนหนึ่งเป็นเขมรกุลา ที่อพยพมาจากจังหวัดพระตะบอง ประเทศกัมพูชา ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง มีวิถีชีวิตแบบชนบทให้ได้เข้าไปเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นการทอผ้า ทำเครื่องจักสาน การทำอาหารดั้งเดิมของชุมชน สภาพพื้นที่ของหมู่บ้านยังมีป่าไม้ตามธรรมชาติอยู่มาก สมาชิกในชุมชนช่วยกันดูแลรักษาได้ใช้ประโยชน์ทำให้เกิดรายได้ในชุมชน เพิ่มขึ้นจากการได้ขายสินค้า โดยเฉพาะผลผลิตทางการเกษตร จึงนับได้ว่าเป็นชุมชนท่องเที่ยวที่ทางภาครัฐ และภาคเอกชนที่เกี่ยวข้อง น่าจะได้เข้ามาร่วมพัฒนาให้การสนับสนุนชุมชน ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ทรงคุณค่า และมีความยั่งยืน เป็นแหล่งเรียนรู้ทางด้านวัฒนธรรม และทางธรณีวิทยาต่อไป โคลนตม สร้างต้นกล้าพันธุ์ดี เทคโนโลยีสร้างเศรษฐกิจสร้างสรรค์